สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่ออยได้มาแนะนำว่าบริษัท Singsangnapa ผลิตและจำหน่ายกรอบพระที่มีรูปแบบหลากหลายมาก มีทั้งกรอบยกซุ้มเกลียวคู่ กรอบยกซุ้มลงยา แล้วก็กรอบหน้าเรียบ แล้วก็จะมีอีกคำถามหนึ่งที่ตามเข้ามาว่ากรอบพระที่เราผลิตเราผลิตจากเนื้อเงินแท้หรือเปล่า ผลิตจากอลูมิเนียมหรือเปล่า ผลิตจากทองเหลืองหรือเปล่า วันนี้ออยมีคำตอบให้ทุกคำถามค่ะซึ่งกรอบเงินทุกใบที่บริษัท Singsangnapa ผลิตขึ้นมานะคะ เราผลิตจากเนื้อเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีมาตรฐานรองรับจากเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ที่เรานำเข้าจากต่างประเทศ วันนี้เราจะพาไปเช็คเปอร์เซ็นต์ให้เห็นกันเลยว่ากรอบเงินของเราได้เปอร์เซ็นต์ที่ตรงตามมาตรฐานแน่นอนค่ะ
มาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้เราก็เข้าไปในเครื่องเอ็กซเรย์หรือว่าเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ทองค่ะ เห็นไหมคะ หัวสิงอยู่ในเครื่องแล้ว เราก็มาเริ่มเช็คกันเลย ซึ่งหลังจากเช็คนะคะ เนื้อเงินก็จะต้องได้ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบสองจุดห้า อย่างในภาพก็ เก้าสิบสองจุดหกหนึ่ง ค่ะ
จากเมื่อสักครู่ที่เราพาไปชมการเช็คเปอร์เซ็นต์กรอบเงินนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ากรอบเงินทุกใบของเรานะคะ มาตรฐานไม่ต่ำกว่า เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะได้สินค้าที่ไม่ตรงตามมาตรฐาน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกรอบเงินของเราทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาปลีกหรือว่าราคาส่งนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามที่อยู่ที่เราให้ไว้ด้านบน แล้วสัปดาห์หน้าเราจะเอาสาระดีๆ หรือว่าเอาทรงผ้าสวยๆอะไรมาฝากกดติดตามไว้ได้เลยค่ะ